ก่อ ความโกรธความโมโหหรือ กิเลสสิ่งเศร้าหมอง มาในลักษณะต่อต้านไม่ยอมรับปฏิเสธ ความเป็นจริงของชีวิต แท้ที่จริงแล้วกิเลส ตัวนี้ มีตั้งแต่หยาบไปสู่ละเอียด ถ้าขั้นละเอียดแล้วจะเป็นลักษณะการ เหมือนกับเป็นการกระเพื่อม ของจิตใจ ในระหว่าง การฝึกจิต ในการผลักไส สิ่งกระทบ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก แต่ตราบใดที่จิตยังมีปฏิกิริยาโต้ตอบต่อ สิ่งกระทบ แม้แต่ในระดับละเอียดอ่อนอย่างนี้สมาธิซึ่งเป็นฐานของวิปัสสนาและปัญญาจะไม่เกิด แต่วันนี้ เราจะเน้นในในเรื่องความโกรธความโมโหหรือหรืออคติต่างๆในชีวิตประจำวัน มากกว่าที่จะบรรยายในเรื่องจิตภาวนาชั้นสูง นี่ถึงแม้ว่า คนส่วนใหญ่มักจะกล่าวว่าคนนั้นทำให้เราโกรธคนนั้นทำให้เราผิดหวังอะไรเป็นต้นเหมือนกับว่า อารมณ์นี้เกิดขึ้นเพราะการกระทำและการพูดของคนอื่น แต่ที่จริงแล้ว ยังจะต้องมี การ ยอมรับ หรือการยินดี หรือการผสมโรง จากกิเลส ภายในจิตใจของตัวเรามันจึงจะโกรธได้ ฉะนั้นเรา ต้องพิจารณาให้เห็น ตรงจุดนี้ให้ให้ได้ เราจะได้ไม่รู้สึก ว่าเป็นเหยื่อของใคร คนอื่น ถึงจะโหดร้ายก็ตามก็สามารถทำให้เราลำบากลำบากกาย ก็ได้ แต่ไม่สามารถทำให้เราเป็นทุกข์ทางใจไม่สามารถทำให้กิเลสมี เกิดขึ้น ในจิตใจของเราได้ที่ความ <coughs> ความโกรธเกิดขึ้นเพราะอะไร ที่เห็นได้ง่ายสุดก็คือเมื่อ เรา อยากได้อะไรสักอย่างและไม่ได้สิ่งนั้น เราจึงรู้สึกคับข้องใจหรือรู้สึก หงุดหงิดรำคาญ หรือรู้สึกโกรธ ถ้าหากว่าเรา ไม่ได้ เพราะคนใดคนหนึ่ง แล้วมักจะโกรธคนนั้นเหมือนกับว่าเขาเป็นเหตุ ที่เรา ไม่มีความสุขที่ต้องการ ตัวร้ายไม่ใช่คนอื่นไม่ใช่สิ่งอื่นตัวร้ายคือตัวตัวตัณหานั่นเอง ก็ตราบใดที่เรายังปล่อยให้จิตใจตกเป็นทาสของตัณหา ความโกรธก็ย่อมเกิดขึ้น เป็นธรรมดา ที่อยากจะให้เข้าใจว่าที่เราโกรธบ่อยๆ หรือถ้าเป็น ถึงขั้นเรื้อรังเรียกว่าขี้โกรธ อันนั้นก็เพราะ จิตใจของเราส่วนใดส่วนหนึ่งยังชอบยังเมาอยู่ในความโกรธ ยังพอใจ กับความโกรธอยู่ อย่างเช่นในกรณีที่เราอยู่ใน สถานการณ์เราอยู่ใน อยู่ในที่ที่ไม่ค่อยมีใครสนใจเรา ไม่สนใจความทุกข์ความสุขของเราเราจะออกความคิดเห็นอย่างไรไม่มีใครสนใจไม่ให้มีมีไม่ไม่มีใครให้เกียรติเลย แต่ถ้าเราโกรธเมื่อไหร่ โวยวายเมื่อนั้นโอ้เขาเริ่ม หันมาสนใจ รับฟัง ให้เกียรติให้ความสำคัญ นั้น ผู้มีอำนาจน้อยหรือผู้ที่ ถูก กดขี่ข่มขืนก็จะรู้สึกเวลาโกรธเรามีอำนาจ นั้นมันจะ ทุกครั้งที่เราโกรธต้องสังเกตความรู้สึก พอใจ หรือว่าเพลินอยู่ในความโกรธ เราต้องสังเกตตัวเพลิน เราจึงจะเห็นโทษและเห็นความความสำคัญ ความโกรธ เป็นกิเลสที่ จะว่าไปแล้วระงับง่ายกว่าความโลภเพราะอะไร เพราะทุกคน เห็นความโกรธแล้วต้องรู้สึกว่าน่าเกลียด แล้วเป็นทุกข์ นั้นในการตอบปัญหาธรรมะของอาตมาตลอด ยี่สิบสามสิบ ปี เอคำถามว่าทำยังไงเราจึงจะได้เอาชนะความโกรธ มีบ่อยบ่อยมาก แต่คำถามว่าทำยังไงจะได้เอาชนะความโลภ น้อยเนาะน้อยมาก เพราะว่าคนส่วนมากยังพอใจที่จะโลภ ถ้าไม่โลภแล้วกลัวจะ ชีวิตจะ ไม่มีรสชาติ จะจืดชืด จะไม่มีอะไร วงความโกรธง่ายกว่า เพราะว่าทุกคนก็ยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าเราพิจารณาเห็นโทษแล้ว ก็ควรจะ ดูว่าความโกรธแม้วินาทีเดียว ก็สามารถ ทำลายบุญกุศล ที่สะสมไว้หลายหลายภพหลายชาติแล้ว แค่หนึ่งวินาที คนฆ่าพ่อฆ่าแม่ เป็นต้น ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นเคยทำบุญทำกุศลอย่างไรแล้ว เรียกว่าตัดหนทางของตัวเอง ไปแล้ว และผู้ที่ในการฆาตกรฆาตกรรมต่างๆ ซึ่งผู้ที่กลัวฆาตกรรมก็คงมักจะกลัว คนแปลกหน้า แต่แท้ที่จริงแล้วฆาตกรรมที่เกิดขึ้น ก็มาเกิดขึ้นในครอบครัวซะส่วนใหญ่ เกิดผู้ฆ่ากับผู้ ถูกฆ่ามักจะรู้จักกัน มักจะเป็นญาติกันและครอบครัวเดียวกัน เป็นเรื่องความโกรธ ซะส่วนใหญ่ ที่เราจะ ปฏิบัติต่อความโกรธอย่างไรเริ่มต้น เราต้องมีสัมมาทิฏฐิเป็นที่ เป็น รากฐาน คือสัมมาทิฏฐิในที่นี้หมายหมายถึงว่าการยอมรับว่าความโกรธไม่มี ไม่มีอะไรดีเลย คือบางคนก็ยังเชื่อว่าความโกรธนี้มันเหมาะสมในบางสถานการณ์แต่ถูกอยู่ในที่ถูก เอารัดเอาเปรียบถูกกดขี่ สู้กับผู้มีอำนาจมากกว่า ความโกรธจะเป็นสิ่งที่ป้องกันไม่ให้ท้อแท้ไม่ให้ ยอมแพ้ เพราะความโกรธคือพลัง ต้องการพลังสู้ ต้องรักษาความโกรธเอาไว้ว่าเป็นกำลัง แต่พระพุทธเจ้าบอกตราบใดที่มีความโกรธอยู่ในใจหรือตัดสินอะไร ด้วย จิตที่มีโกรธ การตัดสินนั้นมักจะไม่ค่อย ได้ผลเท่าที่ควร เพราะจิตที่โกรธเป็นจิตที่หยาบ จิตที่ไม่สามารถเห็นความ สุขุมและความละเอียดอ่อนของเหตุปัจจัยต่างๆ การตอบรับการแสดงออกทุกอย่าง มักจะไม่ค่อยจะเหมาะสม และไม่ค่อยจะ นำไปสู่ผลที่ต้องการ ตรงกันข้ามจิตใจที่เป็นกลางอย่างตื่นรู้ไม่ใช่เฉยเมยแต่ว่ามีจิตที่ไม่ยินดีไม่ยินร้ายด้วยพลังของสติของปัญญา จะเป็นจิตที่มีคุณสมบัติพร้อมที่จะทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรที่เหมาะสมได้ผลที่สุด นี่คือหลักสัมมาทิฏฐิ นั้นความโกรธไม่ดีเลยไม่มีโอกาสไม่มีที่ไหนตรงไหนที่เราควรจะยอมรับ นี่คือสัมมาทิฏฐิที่เป็นจุดเริ่มต้น จากนั้นในการปฏิบัติเชิงศีลธรรม เราต้อง ตั้งอกตั้งใจว่าโกรธเท่าไหร่เราจะไม่แสดงออกด้วยกายด้วยวาจาจะไม่เบียดเบียนใครด้วยกายวาจาเพราะโกรธ เราจึง ให้คนรอบข้างสบายใจ เราให้สิ่งล้ำค่าคือให้ทุกคนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย นี่คือของขวัญ ที่ทุกคนสามารถ ให้กับคนรอบข้างหรือว่าเราไม่เป็นอันตรายกับเขา เขาไม่ต้อง กลัวเรา ยังไงไงเราจะไม่เบียดเบียนด้วยกายด้วยวาจา ที่เมื่อเราไม่ มีเจตนาไม่ เบียดเบียน แล้ว เราไม่ทำกรรมทางกายทางวาจา ที่ว่าทำกรรมนั้นคือทุกครั้งที่เราคิดโกรธคิดโมโห เป็นต้นแล้วเราเราแสดงออกทางกายทางวาจาเราเสริม หรือว่าเราเติมเชื้อของความโกรธให้มีมากให้มีรุนแรงมากขึ้นนี่คือคือการสร้างกรรม ทุกครั้งที่จิตคิดจะทำคิดจะพูดแต่ไม่ทำไม่พูด มันก็เป็นการลด อำนาจลดพลัง ของตัวโกรธ เป็นกรรมดี นั่นไอการที่เราชนะความโกรธ ด้วยการภาวนาด้วยการพิจารณาทางด้านปัญญา จะได้ผลในเมื่อไม่ไม่เติมเชื้อของความโกรธด้วยการ กระทำ ด้วยการพูด อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ในทางด้านจิตใจ เรา จะลดจะ เลิก จะปล่อยวางความโกรธ ทันที ไม่ได้ เพราะเพิ่งเกิดตามเหตุตามปัจจัยมันคอยสะสมมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว เราต้องคอยเป็นคอยไป แต่วิธีคือคือเราพัฒนาคุณธรรม ที่ เป็นปฏิบัติโดยตรง กับ ความโกรธเช่น ความเมตตากรุณา เราเจริญเมตตาภาวนาเป็นประจำ เรา ขอให้ข้าพเจ้าขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข มีความสุขเถิด อันนั้นก็สร้างสัญญาสร้างความคิดสร้างความเคยชินในความหวังดีต่อตัวเราและคนรอบข้างและสรรพสัตว์ทั้งหลาย มันจะคอยต่อต้านหรือว่าทดแทน ความคิดจะเปลี่ยนเปลี่ยน หรือความคิดโดยความโกรธ นอกจากนั้นแล้วเราเจริญสติ เพราะก่อนที่เราจะโกรธอย่างเต็มเต็มที่ มันต้องมีอาการ อ่อนๆเกิดเสียก่อน อาจจะเป็นความเกร็ง ในบางส่วนของร่างกาย ความเกร็งในไหล่ ความเกร็งใน <coughs> ใน ใบหน้าอะไรก็แล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราช่างสังเกต เราก็จะได้เห็นเลยว่าทุกครั้ง ก่อนที่จะโกรธมันก็จะมีอาการอย่างนี้เกิดขึ้น ความผิดปกติของกายเกิดขึ้นเราจำไว้ โอกาสหน้าพอเริ่มปรากฏเราก็จะได้ รู้ตัวว่า ต้องระวังนะ กำลังจะโกรธนะ ถ้าปล่อยมากกว่านี้จะโกรธ ดังนั้นเราก็ได้ระงับตั้งแต่ยังเป็นอาการอ่อนๆอยู่ ความอดทนก็สำคัญยิ่งเพราะบางทีเราก็รู้ รู้อยู่ แต่ว่าทนไม่ได้ ดังนั้นถ้ารู้แล้วทนไม่ได้ก็พอๆกับไม่รู้ซะเลย นั่นความอดทน ความอดทนไม่ใช่อดกลั้นไม่ใช่กัดฟันเดียว คืออดทนก็คืออยู่กับ สิ่งที่ไม่ ไม่น่า ชื่นใจไม่น่ายินดีและสิ่งที่ทนได้ยาก อยู่โดยที่ไม่แสดงออกภายนอกหนึ่ง ไม่เก็บกดหนึ่ง รับรู้รับทราบอยู่อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น จนกระทั่งสิ่งนั้นคอย คลี่คลายไป คอยดับหายไปตามธรรมดาของมัน อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเรา ควบคุมเราระมัดระวังในการแสดงออกทางกายทางวาจาอย่างสม่ำเสมอและเราเจริญด้วยสติด้วยเมตตา ด้วยความอดทน ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ดับความ โกรธได้ทีเดียว เพราะความโกรธเกิดจากความคิดผิดบางอย่างความยึดมั่นถือมั่นในเราในของเรา นั้นในในทางเชิงปัญญาเราต้องพิจารณาตรงนี้ว่า ใครเป็นเจ้าของความโกรธความโกรธโกรธเกิดอย่างไร เมื่อเราดูด้วยสติอย่างสมบูรณ์จะเห็นว่าที่จริงไม่ใช่มีผู้โกรธ แต่ความโกรธเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุมีปัจจัย ที่ สมบูรณ์ นั้นมันไม่ใช่ว่าผู้โกรธแต่หลังจากความโกรธเกิดขึ้น ว่าจะมีการยึดมั่นถือมั่นว่าเราโกรธ ดังนั้นอาการโกรธเกิดเกิดเกิดก่อน ผู้โกรธ ตรงกันข้ามกับสามัญสำนึกหรือการสำนวนในภาษาที่เราใช้ทั่วไป แต่ว่าเป็นสัจธรรมความจริงที่ทุกคนสามารถสังเกตได้ เมื่อเราเห็นว่าตัวเราเองจะโกรธหรือจะมีกิเลส ข้อไหนนั้นก็ไม่ใช่ว่าเพราะตั้งใจแต่เพราะมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ไปหลงอยู่กับมันเราไปยินดีกับมัน เราไปถือว่าเป็นเราเป็นของเรา เราจึงจะได้ขอคิดว่าคนอื่นก็คนเช่นเดียวกันตัวเราเองซึ่งซึ่งมีศรัทธาที่พยายามพัฒนาชีวิตของตนพยายามเลิกพยายามละพยายามปล่อยวางก็ยังไม่ค่อยได้ผล นับประสาอะไรกับผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติไม่มีศรัทธา ไม่มีความเพียรพยายามที่จะ หลุดพ้นจากกิเลส ดังนั้นเราก็ให้อภัยเขาได้เพราะเรารู้ว่าเขาเป็นเหยื่อของกิเลสเขาไม่มีปัญญาในเรื่องกิเลส เราจึงจะจะไปโกรธเขาทำไม ตัวเราเอง ถึงแม้ว่ามีความตั้งอกตั้งใจบางทีก็ลืม บางทีก็เผลอ เราก็ให้อภัยตัวเอง มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเป็นเรื่องธรรมดา แต่พอเราจับประเด็นได้ว่าหลงเพราะอะไรอย่างไรเมื่อไร เราก็สามารถปรับปรุงแก้ไข เพื่อว่าต่อไปเราจะไม่หลงเช่นนั้นอีกต่อไป นี่ความ เมื่อเรา ปฏิบัติถึงด้านทั้งทางด้านศีลทางด้านสมาธิและด้านปัญญาทางด้านพฤติกรรมทางด้านอารมณ์และทางด้านปัญญาหรือความคิดความเข้าใจต่างๆแล้วอย่างเป็นระบบองค์รวม จิตใจจะค่อยๆเบาลง ความโกรธความโมโหจะค่อยๆอ่อนลง แล้วความเมตตากรุณาก็จะปรากฏจะเจริญงอกงามจนเป็น เครื่อง ภาคภูมิภาคภูมิใจเครื่องชื่นใจทั้งของเราและของคนอื่น อะไรวันนี้ก็คงได้ให้ข้อคิดการในเรื่องความโกรธการปฏิบัติต่อความโกรธพอสมควรกี่เวลา